สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมีดพับเกรดพรีเมียมที่ขายดีมากๆมานำเสนอนะครับ รอบที่แล้วมีมาสิบเล่มหมดอย่างไวนะครับรอบนี้มีมาอีก สิบสองเล่มนะครับมีพี่ๆจองไว้หกท่านนะครับตอนนี้เหลือของอยู่แค่หกเล่มนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผม หมดแล้วหมดเลยนะครับมีดพับเกรดพรีเมียมเล่มใหญ่นะครับ ขนาด เก้าจุดสี่ นิ้วนะครับใหญ่ยักษ์นะครับสวยจัดนะครับเล่มนี้ผมบอกเลย ความยาวรวม เก้าจุดสี่ นิ้วนะครับ ยาวนะครับ ใบมีด ดี ทู นะครับยาว สี่จุดสี่ นิ้วนะครับความกว้างใบมีด หนึ่งจุดสอง นิ้วเลยนะครับสันหนา สามจุดห้า มิล สันเป็นเกลียวนะครับผมนี่สวยงามนะครับผม ใบมีด ดี ทู นะครับค่าความแข็งสูงใช้งานหนักได้นะครับด้ามจับฝั่งซ้ายเป็นสแตนเลสแกะลายนะครับพ่นสีเทานะครับผม ฝั่งขวาเป็น จี สิบ นะครับเกรดพรีเมียมนะครับสีดำจะมีลวดลายนะครับสวยงามแน่นอนนะครับผมบอกเลยเล่มนี้ น็อต น็อตกลางเป็นน็อตเลสนะครับแกะลายนะครับสวยๆเลยนะครับผมด้านหลังมีกิฟเหน็บนะครับกางเกงนะครับผม แกนกลางนี่มีตัวยึดสีดำนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับสวยจัดนะครับเล่มนี้บอกเลย ความยาวรวม เก้าจุดสี่ นิ้วนะครับ ใบมีดยาว สี่จุดสี่ นิ้วเลยนะครับด้ามจับอีกห้านิ้วนะครับ สวยงามแน่นอนนะครับผมเล่มนี้ ขายดีนะครับผมหมดอย่างไวนะครับเชื่อเลยนะครับว่าอีกหกเล่มนี้ก็หมดอย่างไวพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ สวยแน่นอนนะครับเล่มนี้ผมชอบมากๆนะครับผมบอกเลย แข็งแรงจัดนะครับผมผมบอกเลยนะครับเล่มนี้เปิดลื่นเปิดง่ายนะครับระบบ flipper เช่นเคยนะครับสะกิดเบาๆก็ขึ้นแล้ว ราคาเบาๆนะครับเล่มนี้นะครับกับความสวยขนาดนี้ สี่ร้อยแปดสิบ บาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ เล่มใหญ่สวยนะครับมีดพับ ดี ทู คุณภาพสูงนะครับพี่ๆท่านไหนชอบทักมาได้เลยนะครับผม ทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับมาดูความคมกันนะครับผม โคตรคมนะครับผมผมบอกเลยเล่มนี้ คมสุดๆ สุดจริงครับเล่มนี้ผมบอกเลย ฟันไม่พลาดสักทีนะครับผมเข้าทุกดอก พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผมแนะนำเลยนะครับเล่มนี้มีดพับเกรดพรีเมียมนะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมเล่มใหญ่นะครับยาวรวม เก้าจุดสี่ นิ้ว เมื่อเปิดใบมีดแล้ว ตัวนี้จะเข้าไปคั่นใบมีดนะครับเป็นระบบ frame lock นะครับเพื่อไม่ให้ใบมีดขยับนะครับพับกลับไม่ได้แน่นอนนะครับแข็งแรงนะครับขยับไม่ได้แน่นอน ใบมีดผิวสวยนะครับ บอกเลยครับเนี่ยพอจับปุ๊บเป็นรอยนิ้วมือเลยนะครับ สวยงามแน่นอนนะครับผม นี่ครับพอเปิดปุ๊บ นี่ตัวนี้จะเข้าไปล็อกทันทีนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับพี่ๆท่านไหนอยาก ได้มีดพับสวยๆเล่มใหญ่ๆแข็งแรง เล่มนี้เลยนะครับแนะนำเลยนะครับมีดพับเกรดพรีเมียมนะครับใบมีด ดี ทู เหลืออีกแค่หกเล่มนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับด้ามจับ จี เท็น เกรดพรีเมียมจะมีลวดลายนะครับผมสวยงามแน่นอนนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผมแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะนำมีด สวยๆหายากไม่ค่อยมีใครขายคุณภาพสูงมานำเสนอให้พี่ๆทุกท่านได้เป็นเจ้าของกันนะครับรับประกันนะครับผมรับประกันมีดทุกเล่มที่ขายไปรับประกันของใหม่คมกริบสวยตรงปกให้ทุกเล่มนะครับ สบายใจได้นะครับผมผมรับประกันนะครับ ผมทำ YouTube มาตอนนี้ก็ประมาณหกเดือนแล้วนะครับผม หกเจ็ด เดือนแล้ว ผมรับประกันให้ทุกเล่มนะครับรับประกันความพอใจให้เลยนะครับผม สวยงามแน่นอนผมไม่เอาเปรียบลูกค้าแน่นอนนะครับซื้อหลายเล่มมีของแถมมีลดราคาให้ตลอดนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอดอุดหนุนนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับ เล่มนี้สวยแน่นอนนะครับแนะนำเลยนะครับผมอยากให้พี่ๆได้เอาไปใช้เอาไปสะสมกันนะครับ ใช้งานได้แน่นอนนะครับผมแข็งแรงนะครับผม แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ